ลูกค้าสามารถ add ไลน์เพิ่มเพื่อนกับเราโดย ไอ ดี ไลน์ชื่อว่า at bfour นอกจากค้นหาโดยการพิมพ์ ไอ ดี แล้ว ยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามรูปที่ขึ้นได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางการ add ไลน์คือ กดลิงก์ที่ทางแอดมินได้โพสต์ข้อความไว้ ก็สามารถ add ไลน์ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากนั้นลูกค้าจะสามารถมองเห็นเมนูด้านล่าง มีทั้งหมด หก เมนูด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต่ละเมนูทำหน้าที่อะไรกันบ้าง หนึ่ง Facebook ลูกค้ากดเข้าไปก็จะเจอเพจของทาง Facebook Bfour Copier สามารถเข้าดูกิจกรรมข่าวสารต่างๆของทางบริษัทได้เลยนะคะ สอง เมนูสินค้าเข้าใหม่ ทางแอดมินก็จะมีอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ประจำทุกๆเดือน สามารถกดเข้าไปเลื่อนดูรายการอะไหล่รูปภาพได้เลยค่ะ สาม เมนูเครื่องถ่ายเอกสารก็จะมีข้อมูลคุณสมบัติของเครื่องถ่ายเอกสารที่ทาง Bfour จำหน่ายอยู่ หากลูกค้าสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ สี่ เมนูแคตตาล็อกของค่ายแคนนอนและซีร็อกก็จะมีรายละเอียดสรุปรายการอะไหล่ของแต่ละรุ่นแยกให้ลูกค้าได้ดูง่ายยิ่งขึ้น ช่อง YouTube ของทาง Bfour เป็นแหล่งรวมเก็บความรู้ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวอะไหล่หรือการใช้งานเครื่องถ่ายเอกสาร การแก้ไขปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสาร เป็นต้น และเมนูสุดท้ายเป็นรายการอะไหล่ Bfour ทั้งหมด รวมทุกรุ่น ทุกค่าย ทุกหมวดหมู่ ลูกค้าสามารถเลือกดูได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หก เมนูที่ทาง Bfour จัดทำเพื่อลูกค้า ค้นหาง่าย สะดวกต่อการสั่งซื้อ ยังเข้าถึงคลิปวิดีโอ และรับรู้ข่าวสารของบริษัทอีกด้วย หากลูกค้าท่านใดสงสัย หรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ทาง Bfour จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ และให้คำปรึกษาขอบพระคุณค่ะ